อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาดูเหตุผลว่าทำไมผมถึงเริ่มอยากได้รถเล็กแล้วครับ ถ้ามีรถเล็ก เปลี่ยนใจแล้วครับ ผมเปลี่ยนใจแล้ว อันนี้นาหน้าเกี่ยวครับ นาหน้าเกี่ยว ก็วิ่งนาพอได้ครับ แล้วก็เราเลือกได้ มัดมือชกได้ แต่ เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ รู้ไหมคันนู้นไปไหน นี่อุปสรรคที่จะทำให้รถมันช้าครับ เอา ต้องวิ่งไปปล่อยข้าวนะครับ เอา ดีนะที่เป็น105นะ อุ้มมันใหญ่หน่อยครับ ดู พรวด แมนมาละจาน โอ้โอ้โอ้ โอ้ อู้ อู้ ดากนั่งแล้ว นู่น ถ้าไม่ไหวก็เวลาจังหวะถอยนะครับ ปากมันค้ำดินเลยนะครับ อ่ะต้องหาที่ขึ้นใหม่ ทางตรงนั้นเสียไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ เละไปแล้วครับ ไปใหม่ครับ ไปอีกแล้วครับ จะเตะขอบฟ้าครับ ไปได้แล้วครับ นู่นต้องวิ่งไปเทข้าวนะ ไปตั้งไกลครับ ทางข้างในเละ เละแล้วก็ต้นไม้ เยอะแยะอะไร แคบ ตอนนี้นี่ยังลังเลครับ ระหว่าง70กับซูมไลออน88นี้ ยังสนใจอยู่นะครับ คันนี้ เบาเกมบอก ไม่มีปัญหาเรื่องเหยียบข้าว แต่70จะมีปัญหาเรื่องปากซ้ายขวาเท่ากันครับ ก็มีปัญหาเรื่องเหยียบข้าวครับ มันเหยียบข้าว เพราะว่าส่วนมากถ้าเป็น70นะครับ เขาจะไปขยายปากกันครับ ขยายปากซ้ายครับ ขยายปากซ้าย ส่วนมากตัวนี้ มันจะเหยียบเฉพาะหน้าแรกครับฝั่งขวาครับล้อตรงขวาครับ ตรงล้อขวา ใบมีด ใบขวาสุดกับใบแท็กยางมันสูสีกันครับ ดูทางแล้วกันครับรถเขาได้ที่มาได้เบิ้งครับ105นี่ roller มันเยอะกว่าครับ ดู แล้วรถใหญ่จะมายังไงครับหมดสิทธิ์ครับเมื่อมาฮอดครับเบิ้งทางครับ นี่ รถใหญ่หมดสิทธิ์ครับ <laughs> มาไม่ได้ครับ แล้วก็ยิ่งเป็นแท็กเหล็กด้วยครับอันตรายครับเวลาวิ่งวิ่งกันมาแล้วดินไม่เสมอ แท็กโซ่ไม่ดีเรียบร้อยครับ โซ่ขบเลยนะครับโซ่บิดเลยนะ เสียข้อเสียอะไรอีกครับ ตัวนี้เขาอะไรเขามีระบบ balance หรือเปล่าครับ หลังจากที่เอาอีเขียวน้อยมาปีที่แล้วครับเจ้าของนาปีนี้เจ้าของนา request เยอะนะครับ เริ่มตั้งแต่ทางเข้ามานะครับหมดสิทธิ์แล้วครับหมดสิทธิ์แล้ว ทัลเลอร์ก็หมดสิทธิ์ครับไม่มีสิทธิ์เข้ามา ตัวนี้เอา6ล้อมาวิ่งนะครับเบิ้งครับจะเบิ้งทางพี่น้องเอ้ย เข้าได้แต่กระบะนะครับ นี่ <laughs> เบิ้งครับ อ๋อต้องมาเทบนนี้ครับ อย่าลืมว่าฟรีนะครับฟรี ไม่มีการคิดค่าอุ้มครับ ช่วงนี้ก็มัดมือชก โรลเลอร์ นี่ไหนดูตรงกลางหน่อยดิ อ๋อนั่นนะครับ เห็นหมด นะครับ มันจะมีชุด balance คล้ายๆถุงลมครับ นั่นๆๆ เอียงซ้ายเอียงขวา เนี่ย เอียงซ้ายเอียงขวาได้ครับ จังหวะที่ล้อหนึ่งลงโหลมลงอะไรครับดูครับ ได้หมดครับเอียงซ้ายเอียงขวา ข้อเสียอยู่ตรงไหนบ้าง ใครอยากเล่น
นี่
ทำไม
งามันไม่รับข้าว
ไหน
งามันไม่รับเลยเวลาเก็บข้างคะนาแล้วตัวเนี้ยมันออกกว้างกว่า
อ๋อมันค้ำใช่ไหม
ใช่มันค้ำคะนา
มันค้ำก่อน
ค้ำคะนาเสร็จแล้วก็ฝั่งนี้ เนี่ยที่บอกว่าปากมันใหญ่ชัดเลย ดูดิมันทับถ้ามันดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้มันจะเห็น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เห็นไหม นี่ไงมันทับข้าวตัวเนี้ยที่มันทำให้ทับ
แล้วตัดไม่ได้เหรอ
ตัดได้ คือ
ก็ประมาณ5 นิ้วครับ
ใช่
ยังไงมันก็กดอยู่นะ
เนี่ยหัวจรวดพวกเนี้ยไม่ใช้งานเลย
ไม่ใช้งาน
ใช่
ที่จริงน่าจะตัดให้มันเพียวไปเลยเนาะ
คือก็ทำไมไม่ทำเหมือนปากรถใหญ่ใช่ไหมล่ะก็ขอบนี้ก็ขอบนี้ไปเลย
อืม ใช่มันของรถใหญ่มันจะเสมอกันหมดครับ
ใช่ พอทีนี้ปุ๊บ มันทับเวลาเท้าตั้งปุ๊บมันทับข้าวเลยมันจะ
มันกดข้าว
ใช่มันกดข้าวไปเลย
จากข้าวยืนน่ะเราก็ต้องไปก้มให้มันต่ำแล้วก็ต้องเก็บ
ใช่ พอเราเกี่ยวรอบต่อไปเราก็ต้องกดต่ำให้กว่าเดิมอีกนี้
หน้าต่อไปก็ต่ำมาอีก
ใช่
จากข้าวยืนแล้วก็จะเป็นเกี่ยวข้าวล้มถูกไหม
ใช่ ใช่
ไอเกมมันพูดนะครับผมไม่ได้ประจาน
เอาจริงๆเอาข้อเสียผมพูดเลยเอา
เออ เออ
ขับมานี่
อืม
พี่บ้าพี่โบทำอะไรอย่างนี้
<laughs> มันพูดครับลูกผู้ใหญ่บ้านนะครับจะทำเลยนะครับ
แล้วเนี่ยแล้วงานตัวเนี้ย
อ่า
ทำไมคุณไม่มาอย่างนี้มาเลยเพื่อที่ให้มันเก็บข้างขอบเก็บขอบคะนาได้
ทำไม อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ทำงานออกมา
ให้มันต้อนตรงนี้มาเลย
สังเกตงานตัวนี้กับงา93งา93มันจะยาวกว่าเพื่อมันจะต้อนข้าวเข้าได้ดีกว่าอันนี้ทำอะไรสั้นโอ้
อ๋อ แก้ตรงไหนอีกครับตรงไหนอีก ในใจครับในใจ
เยอะ
<laughs>
เป็นว่าคนใช้105ด้วยกันเรารู้กันอยู่
เอา เรารู้เพื่อแก้ไขใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เราบอกจะแก้ไข
ใช่ข้อดีเอาข้อดี ข้อดีบ้างเองเออ
ข้อดีเหรอ ข้อดีเหรอข้อดีก็เฉยๆนะได้งานไวแค่นั้นแหละได้งานไวกว่า70แค่นั้นแหละ
<laughs>
ข้อดีบ้าง
เกมเขาคอกครับ
ข้อดีมันก็ไม่ค่อยล้ม
ไม่ค่อย
มันสู้ล้มได้
แล้วระบบ balance มันดีไหมมันใช้ประโยชน์ดีไหม
ก็ดีนะ เกี่ยวข้าวล้ม
แล้ว
ได้ดี
อืม
อารมณ์ข้าวจมน้ำคือถ้าพื้นมันเอียงแล้วข้าวมันจมน้ำอ่ะใช้ระบบ balance มันจะเกี่ยวได้ดีกว่า
อืม
เหมือน เราหว่านข้าวเราไถพัดข้าวใช่ไหม
ใช่
เราไถดินคะนาปุ๊บดินคะนามันต่ำ ถ้าเหมือน70มันไม่มีระบบ balance มันก็
อันนี้มัน auto ไหม
auto ได้
auto ได้
ใช่
แล้วมันจะรู้ไหมว่าปากมันเอียงอ่ะรถมันรู้ไหม
คือมันเซ็นเซอร์ของมันเองเลย
อ๋อมันจะเป็นเหมือนถุงลมถุงลมน่ะ
ใช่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 เออมันตั้งของมันเองเลย คือพอปากเอียงปุ๊บมันก็จะ ปรับของมันเองเลย
อ๋อ น้ำหนักมันเท่าไหร่ตัวนี้
3 ตันกว่ามั้ง
3 ตันกว่า
เฉพาะตัวรถนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ดูโบชัวขับอย่างเดียว รถทำไม แต่ละขวด
โซ่นี่จะได้เท่าไหร่ จะได้ประมาณกี่
แท็กนะ
แท็ก
ถ้า ไม่โหดก็น่าจะ3 ปีอ่ะ
3 ปีประมาณ
3 ปี3 ปีเอาตีเต็มที่ก็4
3,000 ไร่ได้ไหม
ปีอ่ะ ถ้าใช้งานแบบไม่โหดนะ
เคยเก่งสุดได้กี่ไร่
วันหนึ่งอ่ะ
วันหนึ่ง
ไอ้30
ถึงกี่ทุ่ม
8 โมงเช้าถึงทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งได้30 ปิ้ง
แต่นาต้องได้รถขนข้าวต้องได้ต้องคือทุกอย่างต้องมันต้อง balance กันให้หมด
แต่ถ้าเป็นอย่างวันนี้นะ
ไม่ได้
20
20 ไร่ก็รู้แล้ว
ดีใจแล้ว
เนี่ยเมื่อวาน16
<laughs> ทั้
ไร่อ่ะ4 โมงเย็นอ่ะ
งอุ้มไก่ทั้งรอรถเข็นข้าว ทั้งน้ำเยอะ ระบบปล่อยข้าวมีปัญหาไหม
ไม่
ผ่านเลยใช่ไหม
ป่ะ
ถ้าเป็นท่อเลดน่าจะรู้เนาะนี่จุด
เอ๊ะมันก็ ปล่อยข้าวช้า
ไหน
เนี่ย
ทำไมช้า
ช้าเอาเนี่ยตันกว่าๆปล่อยข้าว4 นาที5
โอ้ยแค่นั้นแหละ จะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะๆ
ไหนปล่อยเร็วครับ
พี่อยากให้มันปล่อยสัก15 นาทีจะได้นั่งกินข้าวนานๆ กินน้ำจะได้หมู
ไม่มาพี่นะ ไม่มาพี่นะ
นี่นะครับว่า เรา รู้ไว้ดีกว่า <laughs> รู้ไว้ใช่ว่า เกมไอ้คริสมันทำอะไรไอ้ดากมันอย่างนั้นอ่ะเพื่ออะไรวะอธิบายหน่อยดิ
ฟางลงกลางร่อง
เพื่ออะไร
ก็ให้ฟางลงกลางร่องเพื่อที่ว่าเรารถฟางมันอยู่บนตอใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
รถอัดฟางมันไม่ตกไม่จมน้ำไง
อ๋อ
รถอัดฟางมันจะได้กินง่ายไง อันนี้ก็ทำได้ แค่ต่อใบนี่มามันจะมีใบตีฟาง
เอ้า อ๋อจุดนี้คือรอยที่รถมันเหยียบใช่ไหมล่ะฟางมันจะลงเนี่ย
ใช่ใช่ เนี่ยมันจะมีใบตกฟางอยู่นี่เห็นไหมถ้าเราตอกมานี่ตอกมานี่ มันก็ฟางก็จะลงมานี่
มันจะมีผลต่อการติดดากอะไรไม่เกี่ยวเพราะว่ามันอยู่ท้ายแล้ว
ไม่เกี่ยว ใช่ แค่ฟางลงกลางร่องนั่นเลย นี่ข้อเสียต่ำ ดู
มันค้ำเร็วเนาะ
ใช่
ที่จริงอ่ะรถมันติดเร็วเพราะอะไร คานมันค้ำก่อน
ใช่ คันมันค้ำก่อน คันนี้ไม่เคยติดนะคันนี้ไม่เคยจม
เมื่อกี้ก็เกือบแล้วเนาะ ถ้าดิ้นขึ้นไปน่าจะดิ้นขึ้นไปอีกหน่อยได้ช็อตเด็ดเลยนะเมื่อกี้นี่มันเลยนะ
ถ้า ดิ้นขึ้นไปติดแน่นอน ถ้าดิ้นขึ้นไปจมแน่นอน
เมื่อกี้นี่ถึงนี่เลยนะน้ำ
ใช่
เสียดายครับน่าจะดันขึ้นไปสักหน่อย พอดีไหมตัวนี้หรืออยากได้ใหญ่อีก
ถ้าในเขตบ้านเรา นี่พอดีนะ
กินน้ำมันไหม
วันนี้3,000หมดแล้ว
3,000หมดแล้วกี่ไร่
เฉลี่ย3,020 ไร่
20 ไร่
ปกติอะถ้าปีที่แล้วมันจะ2,500 20 ไร่
ใช่ 3,000
ทีนี้3,020 ไร่
20 600ได้ไหมนี่500
ไหน
นี่ไร่เท่าไหร่
ไร่ละ500อันนี้ไร่ละ500
ไร่ละ500 20 ไร่ 20 ไร่ 13,000
น้ำมัน 3,000ค่าคนขับ1,100
ค่าขับ1,100เหลือเท่าไหร่
เหลือ6,000
เหลือ6,000ยังไม่ได้หักค่าสึกหรอค่าอะไรนะครับ
เอารู้ไปให้แดนในขีดเลย
อันนี้จาก กูรู ผู้ใช้งานจริงเอาไปฝากลูกพี่ไปฝากลูกพี่เขา
ได้ก่อนพี่มาแป๊บหนึ่งอยู่บนรถนั่งร้อน
ไปฝากลูกพี่ รู้เพื่อแก้ครับไม่ใช่รู้ว่าเพื่อติเพื่ออะไรสำหรับใครที่อยากเล่น บางทีมันออกแบบมาอย่างนี้เราก็ต้องพลิกแพลงครับตัดแปลงให้มันเข้ากับหน้างานครับ
อยู่ใน ไม้หน้าสามเนาะไม่น่าเลย
เดี๋ยวนี้สมัยนี้ครับรถแรงรถอะไรไม่เกี่ยวครับ
พี่มือหักเนาะ
ใครเกี่ยวข้าวสะอาดเกี่ยวข้าวเนียนก็คือ
ก็จะไปถึงเขาก็ตีเนาะ
ชนมันเลย หนูฆ่าหนูฆ่า
ไอเกมไม่ใช่หรอกนี่มันตั้งแต่ปีที่แล้วนี่
ไหน
นี่
เกี่ยวพี่นะรถมาแล้ว
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
รถมันได้ขับต้นเมา